กราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องที่หักแพงกันเบิดสุผู้สู่คนทั้งลาวทั้งไทยและทั้งต่างประเทศเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะเอามื้อนี้ก็พบกับ YouTube สาวแรมเซโนอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะเอามื้อนี้สาวแรมกะพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งเพิ่นแปลงรถแปลงร่างอยู่อู่เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะเอา ไปหาเบิ่งส่งกันเลยพ่อแม่พี่น้อง มามื้อนี้พ่อแม่พี่น้องมาเบิ่ง
ได้นี่ไหมวะ
ว่ามาสั่งกอล์ฟไว้ดีค่ะกอล์ฟ <laughs> เอากอล์ฟแปลงงานมื้อนี้
มาหยังคือบ่อยู่พู้น
มาดิ้นเนาะตา
นะอยู่พู้นนะอยู่บ้านพ่อพู้น
นี่ว่ากลับแล้ว มาอยู่ด้นนะจังนะ พอพามาเวียกเด้
เออ
เรียเวียกแล้วกลับมา เนาะตา ดูมันแปลงรถให้เนาะ เขาเจ้าห้องยังนี่ค่ะว่า
ไหน
สากอบเนี่ย
ไปสตาร์ทไปสตาร์ท
ได้สตาร์ทโหลด สตาร์ทโหลดศูนย์ห้า อ้าวสร้างเพิ่นก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเพิ่นน่ะ เออ <laughs> อ่า จานหนูกับจานพวงเฮ้ยเนาะ เช็ครถศูนย์แปดมื้อนี้พอให้หน่อยเนาะ สั่งแม็กไม่ลุง สั่งต้อม เพื่อนเนาะ มาเฮ็ดเวียกพ่อให้น้องช่วยกัน รถศูนย์แปดเลย <laughs> นั่นตะเฮ้ยติตู้นี่ <laughs>
โพสต์โพสต์ออกได้พี่เตมาฮะ ยังแล้วโอ้
กดบีเต
โพสต์พี่เตแล้วออกก่อน โอ้ยจะลุมมาเนี่ย ปืนง่ายๆอยู่นะ
เพิ่นให้ปลดบีเตก่อน ทางหนูเอาปลดบีเตเอาก่อน รถเคนยกขึ้นอยู่ห้อยเนาะมันมาใกล้ๆเนาะ นะรถเคนยกอยู่ห้อยเนาะ เคนยกไปแล้วเพิ่นกา
โค้งเข้าไปเยี่ยมต้นโต๊ะ
ดึงออกห้อยเนาะเดี๋ยวปลดบีเตก่อน มาเบิ่งเพิ่นเฮ็ดเพิ่นเนาะ เคนศูนย์สองห้อยน้องมามื้อนี้เนาะเพิ่นก็ได้ เขามาแคมแต่เช้าๆเลยพ่อพี่น้อง มาปลดนี่พ่อพี่น้อง เฮ็ดเป็นยกอันนี้ขึ้นพ่อพี่น้องยกกล้ามขึ้นสุดเลยเนาะ นี่เพิ่นเซฟด้วยพ่อพี่น้องเซฟเซฟไว้แล้วเนาะเนาะ กันกันด้ามหลุดเลยเนาะเซฟไว้อยู่เนาะ ครึ่งไว้นี่พ่อพี่น้อง มีขายก รองไว้อยู่เนาะก็มีเหล็กไว้เนาะ มีแฉ่ง หลักไว้อยู่เนาะ เพื่อความปลอดภัยให้เนาะให้เฮ็ดเวียกให้ดูเนาะ ถังน้ำมันเพิ่นก็อยู่ข้างหน้าเลยพ่อพี่น้องรถคันนี้เนาะ อืมทาง ถังน้ำมันนะคะเนาะรถรถนี่เนาะ อืม นะรถศูนย์ห้ารถตู้คันนี้เนาะ ตู้กล่องเนาะ ศูนย์ห้า อันนี้เพิ่นก็เช็คคือกันนะ น่ะตู้เพิ่นย่างไปย่างมา
มีน้ำมันได้ช่างบ่
เรือวันที่พบเขา เตาขาด เอาขาดใช้ เตาขาดลุม
จ้า
บุกก็ได้ที่เนาะ สายมาวอกแล้วสายน้ำมันสายเดียว เอาหมดเลย มาวอกปดก็ได้
จานกวางเพิ่นอยู่พื้น ไปโค้งอยู่ นี่เอาก๊อบแล้วก็แป้งได้สตาร์ทรถนี่ ศูนย์ห้าเนาะ นี่ก็มากับลูกชายเจ้านะพ่อเนาะ ตอนกำลังประกอบได้
เป็นทุกคนที่แล้วบอก
อ่าตู้รับคนหมอไฟ
อาศัยไปเขา
<laughs>
แม่ ดุ
อืม
เจ้า เจ้าวิโรจน์นะ หมดว่าไฟอยู่แล้ว
ไฟเอาให้
ถ้าบ่ได้บอกหมดหมดแล้ว
ประกอบได้สตาร์ท โค้งเยืองรถนี่ อืม สิปลดทั้งเทิงนะ
เหนียวมันบ่เห็น
ปลดออกก่อนแล้วมันสิยกเครื่องออก
หันรถออกแล้วหันรถ
น้ำมันรถเนาะ คือโคมโหซอยนี่นะ <laughs> โคมเยื้องเนาะสิหันออกเนาะ
หนึ่งหนึ่ง
อ่ะแปลงรถข้างล่างเลยเนาะ มีรถลากเนาะ ลากที่เคนยกนะพี่น้อง อ่ะไม่น้องเลยไปปลดสวยกัน
สิบ หกสิบสองบอก อะไรใคร หกสิบสองก็ สิบสาม
สร้างเขาซอยกันให้เนาะ
นั่นแหละบอกไข่อันนี้มัน ไปได้ ไข่ในมันโยอะไรมานี่ ไข่เก้านะ เออเออ แล้วก็บีเต ขึ้นมานี้
ไฟเปเป
รถบีเตนี่อ้อ เดี๋ยวบีเตนี่ข้างใน ไอ้อ้อเนี่ย
เปเปรถ น่ามีสร้างกอบ กอบหากระแจแป้งรถเลยนี่ อ่ะขึ้นมาซอยกันพอเนาะ ติดต่อนี่เป็นเฮ็ดเรื่องเนาะ เรื่องขึ้นมาแปลงอยู่เทิงพอเนาะเลยเนาะ ลากกันยกขึ้นอยู่พอเนาะ ลากกับพวกยกยกขึ้นน้ำเนาะ โดน ซอยกันพอเนาะ อ่า นั่น พอรถเคยยิ้มจุดเลยเนาะเนาะ พอรถจริงๆเงียดๆๆเลยพอเนาะเนาะ รถเข้ามาเฮ้ยน้องแก่หินเนาะแก่ทรายมาถอกเนาะกะเอายางเอาสะพานออกไปใส่ทางมื้อนี้ก็พ่อพี่น้องเนาะลงยางได้มื้อนี้ก็เนาะ ยางเอาสะพานคือเก่าเนาะ นี่ก็เลยเนาะ
หาตั้งมาใส่ได้ เดี๋ยวไปเอาตั้งคนนึง คุณนุ่นไปเอาตั้งไว้
ดึงเลย ลงมาลงมา ปลดได้แล้วปลดได้แล้ว ปลดได้แล้ว
อ่าอ่าตั้งมา
เราไปเอาสร้าง สร้างมาห้องเนาะ
ตั้งมา
ปลดออกมาเลยแล้วเดี๋ยวนะ
ตายแล้วที่พึ่ง เอามัดที่พึ่งก็จะให้มันมาพ่อ
ลากสร้างเข้าไป
เข้าไป ยันยันเข้าไป ยันเข้ายันเข้าอีก ยันเข้า เออ เฮ้ยเออ
สร้างเข้ามาห้องใส่
ยันลง
วางจักลง
ยันลงยันลง ลงลง ลงแล้วว่าครับ ฮะ อ่า การท่อเนี่ยผมยาวอ่ะท่อว่ะ ที่จะตกว่ะ ฮะ พอละพอละ เอาตัวเลขสบายอยู่ว่ะเอาอันนี้เอานะเออ ได้ครับได้ครับ นะ สบายเลยเนาะ ดีครับเนาะ ขึ้นแล้ว ลงลงวะ เอาลงลงที่จะสบาย ก็จะเล่นเอาไฟไปเลยเนี่ย อย่าลงอย่าลง เออเอาไปข้างนั้น เครื่องเอาไปข้างนั้น เออ เล่นเอาไม่ไปไปเนี่ย
เชือนเชือกออกมาข้างนอกนะคะเนาะ ลองดึงโยกมาทางพี่อีกเนาะ เวเวมาเนาะ เวเชือก เวเชือกมาซบใส่ สายสวิงพ่อแม่เนาะสายสวิงเหน็บใส่ มัดใส่จักรเนาะแล้วก็ดึง
ยกขึ้นมาแล้ว
แล้ว
นี่น้อยยัง
เป็นตัวอย่างของทางที่มัน
ก็ก็ ลงดู
ใจ
ข้างล่างคนนะ
ฮะ
เวลาตรงนี้บุก
ไม่รู้มันอ่ะ
ลองมา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เรื่องว่า เงินเลยแม่ เรื่องเส้นเล็กกันเล็ก เส้นเล็ก งานครับ
มาช่วยกันงัดพ่อแม่น้องนี่เนาะ ว่าเพื่อสิได้มันง่ายพ่อแม่น้องแปลงรถนี่เนาะ เพื่อสิได้เพื่อสิ ได้ออกมาแปลงพ่อแม่น้องเอ้ยข้างในพุ่นเนาะ จักก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อยู่มาพี่ตัวนั้นนะ เอาแป๊บพันเอาหน้ามาดิเออ
อืม
โอ้แป๊บมาข้างอยู่นี่นะมา ตรงนอนนี่
อืม งานลงงานลงบัดนี้เนาะ ปรับ ปรับในวันสิแปลงให้น้องเลย สิแปลงบ่สิหายเพิ่นแล้วเนาะ อือฮึ ว้าว ช่วยกันเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานมื้อนี้ก็สร้างเพิ่นกับพ่อแม่น้องหลายคนเนาะช่วยกันเนาะ เออเนาะก็สิได้ ว้าว <laughs> หน้าดำแก้มมุมแก้มเม้าไปพ่อแม่น้องเอ้ยเนาะอะสร้างกันนะ ไปเฮ็ดเวียกเนาะ เออเก็บสายสวิงบัดนี้เนาะ อาเก็บสายสลิงรถไปแบบนี้เนาะ นายกเพิ่นเฮ้ยเนาะ อวยๆแล้วเนาะ เก็บไว้บาดนี้แล้วแหละเนาะ
อ้าวออกมาได้แล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ สายสลิงก็จักเพิ่นออกมาได้แล้วเนาะเพิ่นม้างออกมาแล้วเนาะเพิ่นสิปลงไว้อยู่ในกล้องหั้นแหละพ่อแม่พี่น้องเนาะกล้องกล้องตัวรถเนาะเพิ่นสิแปลงแปลงแล้วสิประกอบเข้าเลยเนาะ
เอาพ่อแม่พี่น้องมานี่เนาะสาวแรมก็ขอจบคลิปกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะฝากกดติดตามกดกระดิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้องเพื่อบ่อยากพลาดคลิปใหม่ๆจากสาวแรมเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ อย่าลืมเบิ่งคลิปย้อนหลังกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะพบกันคลิปหน้าเด้อกลับสบายดี